ตอนนี้เรามาดูเรื่องพระคุณการุณที่พ่ออยากจะบอกนี่แหละ นะครับกิจใช้โทษบาปที่คุณพ่อให้นะครับนะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยเราในการใช้โทษบาป นะครับ คุณพ่อไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบาปทั้งหมดที่เราทำเนี่ย เราต้องใช้โทษบาป เท่าไหร่จึงจะเพียงพอแต่คุณพ่อให้กิจใช้โทษบาปเพื่อ หนึ่งเราจะได้รับการอภัยบาปและเราพระศาสนจักรก็หวังว่าในอนาคตเราจะทำการ ใช้โทษบาปต่อไปถ้าพี่น้องใช้โทษบาปสมมุตินะฮะพ่อสมมุตินะสมมุติว่าบาปที่เราไปสารภาพบาป ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เรามีโทษที่จะต้องอยู่ในไฟชำระสิบวันพอสมมุติอย่างนี้นะคุณพ่อให้กิจใช้โทษบาปไปแน่นอนเรา เราจะ มีบาปหนักเราก็ไม่ตกนรกแน่นอนแต่ว่าเรามีโทษในไฟชำระสิบวันคุณพ่อให้ใช้สมมุติ สวดบรรทามาริอาห้าบทแทนไฟชำระห้าวันซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับพ่อไม่รู้หรอกว่ามันมันแทนเท่าไหร่นะแต่ยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นเป็นรูปธรรม สมมุติสวดบรรทามาริอาห้าบทคุณพ่อให้สวดแทนไฟชำระห้าวันเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพี่น้องใช้โทษบาปเสร็จ พี่น้องยังเหลือไฟชำระอีกห้าวันที่พี่น้องจะต้องทำกิจการดี หรือรับพระคุณการุณหรืออะไรก็ได้เพื่อที่จะชดเชยใช้โทษบาป สมมุติว่าพี่น้อง ไม่ได้ทำกิจใช้โทษบาปเลย หลังจากนั้นแล้วก็จากโลกนี้ไปเมื่อเสียชีวิตพี่น้องยังติดค้างโทษไฟชำระอยู่ห้าวันเราก็ยังต้องอยู่ไฟชำระอีกห้าวันอันนี้เป็นต้นแต่ถ้าพี่น้อง ทำนะครับ สิ่งที่เป็นการใช้โทษบาปทำอะไรได้บ้างกิจการดีทั้งหลายนะครับงานเมตตางานความรักช่วยเหลือคนยากลำบาก นะครับนะหรือว่าอาจจะร่วมมิสามิสาก็เป็นกิจการดีที่ เป็นการชดเชยบาปได้นะครับรับศีลมหาสนิทนะครับหรือทำบุญให้ทานนะครับหรือบางครั้งพลีกรรมอดทนต่อความยากลำบากสิ่งพวกนี้เป็นการชดเชยใช้โทษบาปสมมุติหลังจากแก้บาปแล้วพี่น้องไปทำกิจใช้โทษบาป นะครับหรือทำสิ่งดีๆเยอะแยะเลยเป็นการชดเชยใช้โทษบาป และมันหมดแล้ว นะครับมันหมดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าสมมติพี่น้องจากโลกนี้ไป มันไม่เหลือโทษในไฟชำระแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นสวรรค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นพระศาสนจักรจึงเตือนใจเราให้หมั่นทำกิจใช้โทษบาป นะครับในชีวิตของเราก็คือพูดง่ายๆทำความดีทำพีกรรมร่วมมิสาสวดภาวนาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะชดเชยใช้โทษบาปของเราเพราะว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะครับถ้าเราใช้โทษบาปของเราเพียงพอแล้วครบถ้วนแล้วนะครับเราก็จะไปอยู่กับพระเจ้าในเมืองสวรรค์นะครับแต่มีอีกวิธีการหนึ่งซึ่งเป็นการทำความดีนะครับเพื่อเป็นการ ชดเชยใช้โทษบาปอันนั้นเราเรียกว่าพระคุณการุณนะครับนะพระคุณการุณมีสองแบบพระคุณการุณแบบ ครบบริบูรณ์กับไม่ครบบริบูรณ์พระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์ก็คืออภัยบาปเราบางส่วน นะครับโทษบาปเราบางส่วนแต่ถ้าครบบริบูรณ์ก็คือโทษบาปที่เรามีเหลือที่จะต้องอยู่ในไฟชำระ เวลาที่เรารับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เราก็ ลบล้างไปหมดนะครับสมมติจากโลกนี้ไปหลังจากรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ก็ขึ้นสวรรค์เลยเพราะโทษบาปถูกลบล้างพระคุณการุณเราทำได้โดยอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับ การทำสำคัญมหากางเขนเราได้รับพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์พระคุณการุณครบบริบูรณ์เช่นอ่านพระคัมภีร์วันละ สามสิบ นาทีติดต่อกันนะครับ หรือว่าเรา เรา สวดสายพระคำนะครับสวดสายพระคำ เป็นกลุ่มโดยรำพึงถึง ธรรมล้ำลึกที่พระศาสนจักรกำหนดนะครับเราก็จะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์แต่ว่า ทำแค่นี้ไม่พอต้องหนึ่ง ตั้งใจที่จะรับพระคุณการุณทำกิจการนี้นะครับแล้วก็แก้บาป นะครับนะถ้าวันนั้นแก้บาปไม่ได้ก็ภายใน ยี่สิบเอ็ดวันนะครับและหลังจากนั้นก็รับศีลมหาสนิทนะครับก็เช่นเดียวกันภายในระยะเวลาที่ใกล้ที่สุดนะครับไม่เกินยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบวันนะครับและหลังจากนั้นก็นะครับ สวด ข้าพเจ้าเชื่อนะครับสวดข้าแต่พระบิดาและสวดตามพระประสงค์พระสันตะปาปาก็จะเป็นเงื่อนไขของการรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์นะครับ ตอนนี้เรามาดูในตอนที่สองเนี่ยเพราะคิดว่าเราทบทวนกันนิดหน่อยเนาะนะครับนะเราทบทวนกันนิดหน่อย นะเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องของบาปนะครับเพื่อเป็นข้อมูลแก่พี่น้องเวลาที่เราพิจารณาบาปเราจะได้ มีแนวทางแล้วก็มีข้อมูลนะครับนะหรือจริงๆพี่น้องก็คงได้ทำแล้วเป็นการทบทวนนะครับ ความดีหรือความชั่วของการกระทำของมนุษย์ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มนุษย์เลือกที่จะทำนะครับเราทำอะไร นะครับนะ ทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่น ก็เป็นความดี นะครับขโมยของคนอื่น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี เจตนาหรือความตั้งใจ เจตนาเนี่ย มันอาจจะทำให้ความดีเนี่ยลดน้อยลงหรือมันอาจจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยลดน้อยลง หรือ ทำให้มากขึ้นขึ้นอยู่กับเจตนาสมมุติเราทำบุญเพราะเรามีจิตใจรักเพื่อนมนุษย์ อันนี้ก็ทำให้บุญกุศลของเรามีคุณค่ามากขึ้นแต่ถ้าเราทำบุญ เพื่อต้องการเอาหน้า มันก็ไม่ได้บุญเพราะว่า เจตนาของเราไม่ได้เพื่อความดีนะครับ หรือเหมือนกันนะครับ ทำผิดนะครับหยิบของของคนอื่นไปเจตนาที่จะหยิบรู้ว่าเป็นของเขาอันนี้คือขโมยแต่บางทีเราไม่รู้นะหยิบไปเราคิดว่าเป็นของแจกสมมติเราคิดว่าเป็นของแจกเราหยิบไปเราไม่รู้เราไม่มีเจตนา อันนี้ก็เป็นบาปเบา นะครับ ผิดในลักษณะที่เป็นเป็นบาปเบา นะครับ หรือถ้าเราไม่รู้เลยเราไม่ได้ตั้งใจขโมยก็ไม่ได้เป็นบาปเลยซ้ำไป และก็สภาพแวดล้อมของการกระทำก็มีผลนะครับสภาพแวดล้อมที่กดดันบีบคั้น ก็อาจจะทำให้ บาปที่หนักอาจจะกลายเป็นบาปเบา นะครับหรือเราทำความดีเพราะถูกบังคับความดีมันก็อาจจะไม่ได้ สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นเด็ก ทำบุญเพราะ ไปวัดวันอาทิตย์เอาไปวัดแล้วกันเด็กๆไปวัดเพราะว่าพ่อแม่บังคับให้ไปแน่นอนการไปวัดเป็นเรื่องดีแต่ทำเพราะถูกบังคับมันก็ทำให้ความดีของเขาลดน้อยลงไปนะครับ มีกฎบางประการทางศีลธรรมนะครับ หนึ่งก็คือต้องไม่มีวันอนุญาตให้ทำชั่วเพื่อจะได้ผลดี นะครับ นะทำสิ่งไม่ดีเพื่อจะได้ผลดี อาจารย์พ่อนะครับเวลาที่เรียนเรื่อง ศีลธรรมมักจะยกตัวอย่างของโรบินฮูดนะครับนะการปล้น เพื่อเอาเงินไปช่วยคนจนไม่ถือว่าเป็นกิจการดีเพราะตัวของการปล้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะ การทำสิ่งที่ไม่ดี เพื่อจะได้ผลดีจากนั้นนะครับการปล้นเพื่อเอาเงินไปช่วยคนจนไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ กฎทองอันนี้ไม่ยากเป็นแนวทางในการปฏิบัติ อยากให้เขาทำกับท่านอย่างไรก็ทำกับเขาอย่างนั้นพูดง่ายๆก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะครับ ความรักต้องคำนึงถึงเพื่อนพี่น้องและมโนธรรมของเขา บาปบางอย่างอาจจะนะครับเราบอกเฮ้ยฉันก็ทำผิดของฉันแต่มันอาจจะเป็นที่สะดุดแก่ คนอื่นได้นะครับนะ ยกตัวอย่างนะครับนะเด็กๆเห็น นะครับนะก็ฉันก็ ผู้ที่เป็นผู้หลักหลักผู้ใหญ่อ่ะฉันก็ โกงก็ไม่เป็นไรเนาะฉันก็โกงของฉันแต่ว่ามันทำให้เด็กสะดุดหรือเอาตัวอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงนะครับนะเวลาที่เราทำกิจการอะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะเป็นบาปหนักจะต้องมีเงื่อนไขสามประการนะครับผิดในข้อหนัก รู้ตัวอย่างเต็มที่แล้วก็ ตั้งใจที่จะทำนะครับบาปทำได้โดยความคิดวาจากิจการและการ ละเลยความคิดอ่าอย่างเช่นนะครับ เอาบาปหนักแล้วกันฆ่าคน นะครับความคิดก็คือวางแผน ที่จะฆ่า วาจานะครับวาจาอาจจะไม่ใช่เรื่องการฆ่าคนละวาจาก็ที่เราทำก็คืออาจจะใส่ความอันนี้ก็เป็นบาปหนัก กิจการก็ไปฆ่าเขา บาปละเลยก็คือ อย่างเช่นหน้าที่ของคริสตชนไปวัดวันพระเจ้าละเลยคือไม่ไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ต้องเป็นเรื่องหนักแน่นอนการขาดวัดการฆ่าคนการใส่ความ ทำโดยรู้ตัวเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ไม่รู้ตัวอย่างเช่นคนที่ ละเมอ หรือ สติปัญญาเนี่ย ไม่ครบถ้วนนะครับมีความบกพร่องทางจิต แล้วไปฆ่าคน นะครับ โดยไม่ได้รู้ตัวอย่างเต็มที่อันนี้สำหรับเขาไม่ถือเป็นบาปหนักเป็นบาปเบานะครับ และต้องตั้งใจทำบางเรื่องอย่างที่บอกถ้าเป็นความผิดในข้อหนักขโมยแต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจนะครับเข้าใจผิดคิดว่า มันเป็นของแจกอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือว่า ไม่ไม่ได้ตั้งใจสมมุติขาดวัดวันอาทิตย์นะครับนะรู้ตัวเต็มที่ว่าขาดแต่ไม่ได้ตั้งใจนะครับไปต่างประเทศแล้วคิดว่าตรงนั้นมีวัดตั้งใจว่าจะไปเข้าวัดที่นั่นเพราะเห็นเป็นประเทศคาทอลิกแต่ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเพราะมันจริงๆไม่ได้ตั้งใจขาดแต่ว่ามันหาวัดเข้าไม่ได้จริงๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ไม่ถือเป็นบาป การพิจารณามโนธรรมก่อนที่จะไปรับศีลอภัยบาปนะครับ เราพิจารณามโนธรรมจากอะไร นะครับ ตอนนี้คำสอนเดิมเนี่ยเราใช้ คำว่าบาปต้น เจ็ดประการ แต่ หลายๆท่านบอกว่า มันเป็นสิ่งที่โน้มน้าวให้ทำบาป มันเป็นสิ่งที่ อา อาจจะต่อสู้และเอาชนะได้หรืออาจจะ พลาดแล้วก็ ทำให้เกิดบาปได้เพราะฉะนั้นนะครับในปัจจุบันหนังสือคำสอนปัจจุบันจึงเปลี่ยนเป็นใช้คำว่ากิเลสต้นที่สำคัญเจ็ดอย่างนะครับแต่พ่ออยากจะพูดถึงเรื่องนี้ในมุมบวก ก็คือ ถ้าเรามีคุณธรรม อย่างยกตัวอย่างนะกิเลสต้นคือความจองหอง นะครับอวดตัวคิดว่าตัวเองดีเหนือกว่าคนอื่น ในตัวของมันเนี่ยมันเป็นความโน้มเอียงที่เราจะทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเรามีคุณธรรมตรงนี้และพยายามฝึก ความสุภาพถ่อมตน ช่วยเรา นะครับ คนตนีนะครับก็ใช้ภาษาง่ายก็คืองกนั่นเองนะครับ ถ้าฝึกคุณธรรมอย่างดีเป็นคนมีน้ำใจ ก็แทนที่จะผิดพลาดบกพร่อง ก็ทำให้เกิดความดีเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งนะครับการต่อสู้กับบาปอาจจะไม่ได้หมายถึงการพยายามแก้ไข ข้อบกพร่องเท่านั้นแต่อาจจะหมายถึงการทำความดีที่ตรงข้ามกับความบกพร่องนั้น นะครับแล้วมันบวกมากนะครับเหมือนยกตัวอย่างเหมือนบาปเป็นน้ำเน่าเนี่ยบางทีการขจัดน้ำเน่าออกไปอาจจะทำยากแต่ถ้าเราใส่น้ำดีไปมากๆไอ้น้ำเน่านั้นมันก็ไม่เหลือมันกลายเป็นน้ำดีไปเพราะฉะนั้นคนที่ และกิเลสต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่มันอาจจะอยู่ในบางคนอาจจะบกพร่องเรื่องนี้เป็นพิเศษ บางคนเรื่องนี้ไม่บกพร่องไม่จองหองแต่เป็นคนตนีแต่บางคนไม่ตนีเลยแต่อาจจะเป็นคนจองหองก็แล้วแต่มันเป็นโอกาสให้เราทำบาปถ้าเราติดกับมันแต่ถ้าเราไม่ติดกับมันหรือเราพยายามมีคุณธรรมความดีที่เสริมมันก็จะช่วยเราให้ทำความดีคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนจองหองมีความจองหองอยู่ในใจก็ต้องพยายามฝึกความสุภาพถ่อมตัวคนรู้ตัวตนีก็ฝึกความมีน้ำใจคนรู้ตัวว่า มีความโน้มเอียงที่ผิดต่อความบริสุทธิ์ความลามก ก็ต้องฝึกคุณธรรมความบริสุทธิ์คนที่ขี้โมโห ก็ต้องฝึกคุณธรรมความอดทน คนที่โลภอาหารมีความโลภก็ต้องฝึกตัวเองให้มีสติ รู้จักควบคุมตัวเอง คนที่ขี้อิจฉา ก็ต้อง ฝึกใจตัวเองให้มีความเมตตา ฝึกความใจดีคนที่เกียจค้านก็ต้องฝึกตัวเองให้ ขยันขันแข็งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกิเลสต้นเจ็ดประการเนี่ยแต่ละตัวถือว่าเป็นอันตรายอาจจะทำให้ชีวิต ฝ่ายพระชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราตายได้นะครับเพราะมันจะนำไปสู่ บาปหนักและ กิเลสอื่นๆเพราะว่ากิเลสต้นเจ็ดประการเนี่ยเป็นลักษณะของอารมณ์หรือนิสัยนะครับที่โน้มน้าวให้อาจจะทำให้เราทำบาปได้ และก็สนับสนุนให้เราทำบาปเพราะฉะนั้นเราพิจารณาบาปเราจะมองดูว่า เรา มีความจองหองไหมความจองหองมันทำให้เราทำบาปอะไรตนีไหมลามกไหมโมโหไหมโลภอาหารไหมอิจฉาและเกียจคร้านไหมแต่ในทางกลับกันในแง่บวกสำหรับชีวิตเราเฮ้ย เราพยายามฝึกความสุภาพถ่อมตนฝึกให้เรามีน้ำใจฝึกความบริสุทธิ์ฝึกความอดทนฝึกมีสติควบคุมตัวเองฝึกเมตตาใจดีฝึกความขยัน ฝึกบ่อยๆ กลายเป็นคุณธรรม แต่ว่าภาษาสมัยเก่าเขาเรียกฤทธิกุศลความดีที่ทำบ่อยๆแล้วมันติด ทำได้ง่ายทำจนเป็นชีวิตเราเรียกว่าคุณธรรมและคุณธรรมนั่นแหละ นะครับเป็น สิ่งที่จะช่วยเราให้ห่างจากบาป นะครับให้ห่างจากบาปนะครับและเมื่อมีคุณธรรมมันทำให้เราทำกิจการดีกิจการดีนั้นก็ชดเชยบาปของเรานะครับ